ไปวันนี้เรามาอยู่กับ วันเออเฮอร์เลอร์วันนิดที่แจ่มใส วันนี้เรามาเล่นเกม เด็กตัวเหลืองที่หัวโล้น เออ มันก็เป็นเด็กมันก็ต้องหัวโล้นแหละ ซึ่งถามว่าทำไมวันนี้มาถ่ายเกมผี เพราะเราเบื่อ Roblox กับเกม Minecraft เหลี่ยมๆพวกนี้แล้ว แล้วก็ที่จริงผมถ่ายคลิปนี้ไปแล้ว แต่ กูลืแต่ผมลืมเปิดไมค์แล้วนั่งถ่ายครึ่งชั่วโมงต้องมาถ่ายใหม่ แต่ประสบการณ์เนี่ย ผมก็จะแกล้งทำแบบน่ากลัวไปแล้วกันนะ โอเค เริ่มเลยดีกว่า The Baby ล่ะ ที่ผมจำได้คือผมเล่นรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ไปเอาไป โอ้ยโฆษณาเร็ว โอเค มันมีตั้งค่าให้แบบว่าปิด โฆษณาแม่ปิดเพลงดีกว่าติดลิขสิทธิ์ โอเค ที่ผมจำได้นะ เราสามารถเก็บแมวพวกนี้ มันจะเป็น achievement มันจะเป็น achievement แล้วถ้าเราได้เราก็ปลดล็อก อันนี้คือสามารถเปิดของเล่นได้อ๋อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เราคุยมากเกินไปแล้ว โอ้ my god ภาพแบบแปดบิต ขอไปตั้งค่าใหม่ก่อน บิดจริงๆ อ่า ยังไม่หาย เดี๋ยวก่อนนะ ค่ะ อย่างน้อยก็ดี เดี๋ยวทำไมหัวโต อ๋อ น่าจะไปตั้งค่า อ่า สวัสดีเจ้าหนู คราวที่แล้วแกสูบฉันเข้าไป ฉันจะไม่ไว้ใจแกละ ฉันมาเล่นแล้วรอบหนึ่ง หวังว่าแกคราวนี้แกคงจะ ถ้าแกทำฉันอีกฉันจะจับแกยัดเข้าเครื่องซักผ้านะ หวังว่าขอให้ไมค์มันเปิดแล้วกันนะ ขี้เกียจไปถ่ายใหม่ เพราะ เกมนี้มันนานมากๆ เออ กินแล้วก็ขี้ ลำไส้มีแค่สอง มีแค่ไส้ลำไส้เดียวก็คือ กินปุ๊บขี้ไหลออกทันที แต่มันก็จริงแหละ เพราะว่าเด็กทารกเนี่ยมัน อ่า ว่าแล้วลืมไปเลย ว่าไอ้เจ้าหนูนี่มันจะ teleport หายไปตลอด มันไม่ใช่คนปกติเนาะ เด็กปีศาจ ใช่ไหมไอ้หนู อย่าให้ต้องจับยัดเครื่องซักผ้านะ ผมไม่อยากสำรวจแล้ว ผมขี้เกียจ โอเค ปิดประตู แล้วก็เดี๋ยวเสียงเกม เออ ให้บอสก็นะก็อันนี้เป็นนิทานของแมวเอาตุ๊กตาแมวไปเลย เดี๋ยวน้องดีดหนังสือรำคาญ หัวน้องใหญ่นะ โอเค มาอ่าน ขอสคริปต์ ขอไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจมานั่งพูด เสร็จแล้วน้องก็จะ อ๋อ น้อง นอนทับตุ๊กตา ตกกระจายนึกว่าน้องตาแดง โกรธกันอะไรไวขนาดนั้น ปิดประตูแล้วก็ไปนอน ไม่ใช่ดิ ไปนั่งดูทีวีจนกว่าจะเช้าแล้วก็กลับ แล้วก็กลับบ้าน อันนี้ต้องเก็บ achievement ให้ครบ เดี๋ยวขอหาก่อนเผื่อจะเจอ เออไม่ต้องหาหรอกเดี๋ยว เรา เดี๋ยวผมไปค่อยไปเก็บฉากจบอีกฉากหนึ่งคือฉากออกนอกบ้านแล้วกันนะ โอเค หลับให้สบายนะตัวละคร อ่า นี่แหละเด็กร้องไห้ตอนกลางคืน ปัญหาใหญ่ของเราก็คือไอเด็กนี่มันจะต้องร้องไห้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือยังไงกัน ขึ้นมาปลอบน้อง อ่า เป็นเด็กที่ซนมากๆ เออใช่ลืมปิดตู้เย็นไม่เห็นอะไรหรอก ลืมปิดตู้เย็นเราห่วงตู้เย็นมากกว่าเด็กดีกว่า เข้าใจไหม อืม ไม่ต้องมาทำหน้าเลย ขอปิดอันนี้ก่อน ผมเห็นหัว ผมเห็นหัวแล้วไม่ตลกจริงแปลกๆนะ โอเค หัวเท่าเดิมอ่ะดีละ เออ แล้วน้องไปทำอีท่าไหน เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามีผ้าพันแผลติดอยู่ที่ขา อ่า นอน ปิดประตูแล้วก็ไปนอน นี่แหละ เด็กดื้อต้องโดนตีแต่เรายังไม่ทำโทษน้องเพราะน้องยังไม่ได้ทำผิดอะไร ขอนอนขอนอนดูทีวีแล้วก็หลับ เออ ก็อยากเป็นเหมือนกันแบบว่าเปิดทีวีปุ๊บแบบสลบทันทีไม่ได้ตายนะ โอเค น่าจะผ่านวันที่สองมาละ วัด ฮะ วันที่สอง อืม ข้ามไปแล้วกันอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้อยู่ละ วันที่สองนะ ที่จริงเราออกไปนอกบ้านได้แต่ มาเก็บประสบการณ์วันแรกก่อนนะ ซึ่งวันนี้น้องก็จะนั่งดูโทรทัศน์ใช่ไหม ใช่ ดูคลิปพี่โป่งมาแล้วไม่ต้องห่วง เอาน้องไปนั่งในนี้เลย พอน้องกินเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนผ้าอ้อมทันที ผมจำได้นะผ้าอ้อม ไม่แน่ใจว่าผ้าอ้อมมันจะวิ่งหนีเราหรือเปล่า อย่านะ ปล่อยพอเปิด อ้าย เด็กดื้อต้องโดนลงโทษ เดี๋ยวรอก่อน อืม หรือว่าต้องเปิดตามตู้ ผมจำไม่ได้แล้ว มันต้องมี มันต้องอยู่แถวนี้แหละ อ๋อ นี่ไง ผมจะ ที่จริงเนี่ย มันต้องอยู่ตู้นี้นะ แต่มันย้ายมาอยู่ด้านล่างเยอะ โอเค แล้วต้องทำให้บ้านนี้มัน เราต้องทำให้บ้านหลังนี้มันแบบ ดูแบบไม่สะอาดตาเวลาเจ้าของบ้านมาเขาก็จะได้ อันนี้ กินแล้วก็ขี้เหมือนเดิม คำถามคือ แกล้งใช่ไหม เด็กดื้อต้องโดนทำโทษ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว อ่า กลับขึ้นมาเพื่ออะไรอะ โอเค เปลี่ยนผ้าอ้อม ผ้าอ้อมมีชีวิต ผ้าอ้อมบ้านใครเขาสอนให้มีชีวิตวะ เรารู้เหลี่ยมมาแล้ว พังบ้าน เฮ้ย เดี๋ยว เป็นพ่อครัวไม่ได้วะ ผ้าอ้อมทำกับข้าวไม่เป็น อ่า ไอ้โง่ กูปิดประตู เดี๋ยวไม่ ไอ้ไปไหน จำไม่ได้แล้ว เล่นมารอบนึงก็คือเล่นเมื่อเช้านี้ สมน้ำหน้า ยังใช้ไม่ได้ เห็นไหม ความ ไอ คิว สองร้อย กระโดดชนกำแพง เพื่อถ้าเป็นผมนะ ผมก็วิ่งออกไปนอกบ้าน แต่ด้วยความ ไอ คิว ต่ำของมัน มันก็เลยนี้เอาน้องไปนอน ว้าว เด็กไม่ดีโดนลงโทษ บทลงโทษครั้งที่สอง เดี๋ยว รำคาญในพวกนี้ ปิดก่อน เพราะว่าเดี๋ยว รอบหน้าเราก็ต้องเข้ามาอยู่แล้ว เด็กไม่ดีต้องโดนลงโทษ จำไว้ มีบทลงโทษรอบสุดท้าย ก็คือโอกาสสุดท้าย ของแก นี่ เห็นไหมแกทำของบ้านนี้พัง ตื่นเช้ามาแกจะโดนแม่แกตีตูด อ้าย อืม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  แล้วน่าจะมีโหมดโยนคนทิ้งออกนอกแมปได้นะ ปิดประตู เอาน้องโยน แล้วก็วันนี้เล่านิทานเรื่องอะไร กระต่ายเหรอ กระต่ายก็ต้องเอาตุ๊กตากระต่าย ใช่ ขี้เกียจ จบ ตุ๊กตาหาย โอเค ปิดประตูแล้วก็ไปนอน เออใช่ เราต้องปิดประตูห้องพวกนี้ด้วย อะไรกัน เออ หวัดดีตุ๊กตา โอ้ นี่มัน เครื่องปิ้งขนมปัง โอ้โห แล้วราคาโอ้ my god สี่พัน ไอ ไอ้หนู ใครบอกให้แกสั่งเนี่ย แล้วใครจะจ่ายวะ แถมมันพี่เลี้ยงเด็กด้วย แสดงว่าเราต้องเป็นคนจ่ายใช่นะ เดี๋ยว เขาบอกให้เราไปวางบนโต๊ะ เออ โอเค ตายแน่เลยกู มาเลี้ยง ตายแน่ มาเลี้ยงเด็กแต่เสียเงินสี่พัน ได้ค่าจ้างแค่สองร้อย ไม่มีข้าวกิน ทำ YouTube ก็จะ ทำ YouTube ก็ไม่มีเงิน ต้องมาเลี้ยงเด็ก แถมต้องเสียเงินสี่พัน ที่จริงมันไม่ได้เสียจริงหรอก มันเป็นแค่เงินในเกมนะ วันแรกให้เราไปที่ ทีวีโอ ปัญหามาอีกแล้ว วันนี้แหละคือวันที่ผมเกลียดที่สุด เพราะว่า เป็นวันที่ไอเด็กนี่มันจะฆ่าเรา ให้เราไปกินอาหาร ให้เราทำแซนด์วิชกิน อ่า ในที่สุดได้พักผ่อนสักที หวังว่าเงินที่ หวังว่าของที่เราได้มา จะไม่เป็นอะไรมั้ง ที่จริงตอนนี้ผมกินแบบขนมปังใส่ชีสเลยดีกว่ามั้ง เพราะว่ามันแบบว่า อร่อยดีไงแบบนี้ อืม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมันก็ได้แหละมั้ง โอ๊ย อือหือ โอ้ my gosh ฉันหิวเหรอ ฉันหิว มันเชื่อใจไหมเนี่ย โอ้ โอเค ต้องเอา เอาไอ้นี่ไปให้เด็กคนนั้นเสีย โอเค โอเค ขอโทษ ขอโทษ ฮุกไม่ได้ตั้งใจ เอาออกไปจาก The Bathroom โอเค โอ้ my god อย่าโกรธ อย่าโกรธ เรารู้สาเหตุแล้วทำไมเขาไม่อยากให้เรา แกล้งเจ้าเด็กตัวนี้ ไม่น่าทำโทษน้องเลย หวังว่าพวกไม่ โอ้ My God ผมว่าต้องไปเอาจุ๊บจุ๊บที่ไอ้ตรงนั้นแน่นอน มานี่โอ้ my god โอ้ยไอ้ของเล่นมันมาจากไหนกันวะ โอ้ my gosh Poppy Playtime เวอร์ชัน เวอร์ชันอะไรไม่รู้ แต่ต้องรีบไป โอ้ my god jump scare เบาๆหน่อยสิวะ โอเคเราต้องใช้ คาถาอปัตตเยอปัตติเคเทนะอปัตตยา ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจปล่อย รู้ไหม ว่าบทลงโทษครั้งสุดท้ายที่เหลือ มันมีเอาไว้ให้แกไงล่ะ โอ้ไม่เราลงโทษน้องไม่ได้ ควรเชื่อใจมันไหม โอ้ ให้ฉันเล่านิทานให้แกโอ้ โอ้ไม่ไม่ โอเค เล่าก็ได้มั้ง ปิดประตูเบาๆก็ได้นะ เออเริ่มยิ้มละอย่างน้อยนอนก็ไม่ กินเรา โอเคอ่านนิทานเรื่องแกะนะ อืม โอ้ my gosh น้องพยายามจะกินแกะโอ้ โอ้ my god ตัวอะไรเนี่ยแล้วน้องก็กินแกะเรียบร้อย โอ้ my god อืมโอ้ my god ว่าแล้วโดนดูดแน่นอนเลยอย่าอย่าดูด my god อย่ามี jump scare นะ jump scare อย่าน่ากลัว Good night ยังมีหน้าบอกว่าหลับให้สบาย เป็นเกมเด็กที่ ทั้งกลัวทั้งหัวร้อน หวังว่าไมค์คงยังเปิดอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้เท่ากันนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกม อะไรก็เม้นมาบอกแล้วกันแล้วก็ ขอให้เป็นเกมที่เล่นในโทรศัพท์ได้อย่าเป็นเกมผีที่มี jump scare เยอะแล้วก็เกมผีที่ jump scare ขอให้น้อย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์เพราะว่าตอนนี้ช่องผมไลค์มันน้อยมาก แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปต่อไปก็คอมเมนต์มาเลยว่าอยากดู เด็กหัวโล้นภาคสองต่อก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแล้วก็ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าผมไปเอา trick นี้มาจากไหน แรงบันดาลใจมาจากช่อง Over Back ที วี ไปกดติดตามเขาได้นะครับ ผมไปแหละ บ๊ายบาย